สวัสดีครับ จากที่เราก็ได้ยินข่าวกันเรื่องของการฆาตกรรมต่อเนื่องด้วยไซยาไนด์นะครับ ก็มีหลายๆคนนะครับคงจะสงสัยเรื่องเดียวกันว่าจิตใจของฆาตกรเนี่ยทำด้วยอะไรนะครับ แม้กระทั่งคนสนิทของตัวเองยังฆ่าได้เลยโดยที่หน้าตาเฉยนะครับ วันนี้ผมก็เลยอยากจะเอาเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังในมุมมองของผมนะครับ แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าผมเนี่ยไม่ใช่นักจิตวิทยาแล้วก็ไม่ได้เป็นหมอทางจิตเวชแต่อย่างใดนะครับ แต่ว่าก็เรื่องพวกนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วที่อเมริกาเองก็มีกรณีศึกษาแบบนี้อยู่เรื่อยๆนะครับ รวมถึงบางคนถ้าเคยอ่านการ์ตูนบางทีก็จะเจอ กรณีแบบนี้เหมือนกัน ผมก็เลยอยากจะเอาเรื่องนี้มาเล่าให้เราฟังนะครับว่า เออมันมีอะไรบ้างที่เราจำเป็นจะต้องเข้าใจนะครับ มันเกิดขึ้นได้อย่างไรแล้วมันมีวิธีในการที่จะตรวจจับเคสเหล่านี้ไหม รวมทั้งแล้วต่อไปเราจะทำยังไงดีนะครับ ก็พบกับผมนะครับ นายแพทย์ธนีธนียวันนะครับ เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา เชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ เรื่องของ คนที่ทำให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมาได้เนี่ยนะครับ หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินคำคำหนึ่งนะครับ เรียกว่า psychopath นะครับ หรือ psychopathy นะครับ ซึ่งเป็นคำเต็ม psychopath เนี่ย มันมีลักษณะบางอย่างที่คล้ายๆกับอีกคำคำหนึ่งก็คือ sociopath หรือ sociopathy นะครับ สองคำนี้มันมีความคล้ายคลึงกันอย่างหนึ่ง แต่ว่า ไอ้พวก psychopath เนี่ยนะครับ มันดูน่ากลัวกว่าเยอะเลยนะครับ สองคำนี้ผมจะอธิบายให้ฟังว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับ sociopath เนี่ยวันนี้เราจะไม่ได้พูดกันลงลึกถึงรายละเอียดอะไรนะครับ แต่ว่ามันก็คือพวก นักเลงหัวไม้เกะกะเกเรเขาไปทั่วนะครับ ก็คือไปสร้างความเดือดร้อนไปปล้นไปจี้ไปฆ่าเขาหรืออะไรอย่างนองนี้นะครับ ตั้งตัวเป็นแก๊งนะครับ แล้วก็ อาจจะมีความผูกพันกับคนในแก๊งคนที่เหมือนเหมือนกันนะครับ เพื่อนก็จะเป็นเพื่อนนักเลงหัวไม้ใช้ยาเสพติดอะไรพวกนี้เหล่านี้เหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นคนที่เขา มีความโกรธโมโหอารมณ์เกรี้ยวกราด แล้วก็แสดงออกไปตามที่ตัวเองอยากจะแสดงไม่ได้รู้สึกผิดนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีความรู้สึกรับผิดชอบอะไรต่อสังคมไปที่ไหนก็มีแต่คนเขาไม่อยากจะทำงานร่วมด้วยนะครับ ไม่อยากจะยุ่งด้วยนะครับ คนพวกนี้เขาก็เลยจะเกาะอยู่กับกลุ่มเดียวกันนั่นแหละที่มีพฤติกรรมทำนองเดียวกันนะครับ แต่คนเหล่านี้ ยังมีอย่างหนึ่งซึ่งแตกต่างจาก psychopath ก็คือเขาสามารถที่จะมีความรู้สึก ผิดบางอย่างได้ รู้สึก ทางอารมณ์ได้นะครับ โดยเฉพาะถ้าเป็น คนที่เขา เคารพนับถือมากๆ เช่นถ้าเกิดว่าเขามีความใกล้ชิดกับพ่อแม่เขามากๆนะครับ ถ้าเกิดว่าพ่อแม่เขาเตือนเนี่ยบางทีเขาอาจจะฟัง เขาอาจจะรู้สึกผิดได้ถ้าเขาไปทำอะไรที่ให้พ่อแม่เขาเสียใจนะครับ หรือถ้าเป็นเพื่อนในแก๊งเพื่อนตัวเองโดนฆ่าตายอย่างเงี้ยโดยแก๊งตรงข้ามเขาก็จะรู้สึกเสียใจได้ แล้วเขาก็จะไปตามล้างแค้นอีกฝ่ายหนึ่งได้นะครับ แต่วันนี้เรามาเจาะลึกกันในเรื่องของ psychopath หรือ psychopathy นะครับว่ามันน่ากลัวกว่ากันมากแต่อย่างไรนะครับ psychopath หรือคนที่บอกว่าเป็นโรคจิตมากๆเนี่ยนะครับ คือ มันจะเป็นคนที่ เขา มีความฉลาดระดับหนึ่งเลยแหละนะครับ มีความฉลาดแล้วก็ใช้ความฉลาดเนี่ยไปในทางที่ไม่ถูกต้องนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นของ psychopath เนี่ยคือเขาจะไม่รู้สึกผิด ไม่รู้สึกเสียใจ ไม่รู้สึกสงสาร ไม่มีความผิดบาปแต่อย่างใดอยู่ในใจนะครับ ไม่มีความรู้สึกเหล่านั้นอยู่ในหัวเลย ตั้งแต่แรกนะครับ นอกเหนือจากนี้ เขายังรู้ด้วยว่าทำยังไงให้คนอื่นเนี่ย หันมา ทำตามที่เขาต้องการ คือสามารถบงการคนอื่นได้นะครับ ตัวเองก็จะมีเสน่ห์ในตัวเอง คือคนที่คุยกับคนพวกนี้ก็จะรู้สึกเฮ้ยคนนี้เขาเป็นคนดีจังเลยนะ เขาน่านับถือ เขาช่วยเหลือเราทุกอย่างนะครับ แต่จริงๆเนี่ยเขาทำเพื่อหวังผลนะครับ เพียงแต่เราคุยกับเขารู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้ดีจังเลยนะครับ แล้วคนพวกนี้เขาจะไม่มีอารมณ์ความรู้สึกนะครับ เขาไม่แสดงอารมณ์ความรู้สึก แต่สิ่งที่เขาแสดงออกมาเนี่ยเป็นอารมณ์ความรู้สึกที่เขา สร้างขึ้นมาเอง เพื่อให้เราตายใจ เพื่อให้ได้อย่างที่เขาต้องการนะครับ กรณีไหนบ้าง สมมุติเขาต้องการได้ประโยชน์อะไรสักอย่างจากเราอย่างเงี้ย เขาจะแซงทำดี แซงทำเป็นสงสาร แซงทำอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะครับ รวมทั้ง ถ้า โดนจับนะครับ บางครั้งเขาจะแสดงอารมณ์ เพื่อให้เราสงสาร นะครับ เพื่อให้เราสงสารเท่านั้น แต่จริงๆเนี่ยข้างในเขาไม่ได้รู้สึกอะไรอย่างนั้นไปเลยนะครับ เขาแสดงออกมาเพื่อให้เรา มีความรู้สึกร่วมไปกับเขาเท่านั้นเองนะครับ คนพวกนี้ถ้าถามว่าติดคุกแล้วเกิดอะไรขึ้น อ่า อันนี้หลายๆคนก็คงจะสงสัยนะครับ เพราะว่าเข้าไปในคุกทุกคนก็คงจะแบบโอ้รู้สึกแย่ รู้สึกดาว รู้สึกว่าเอ้ยมันถูกกักขัง แต่คนพวกนี้ไม่หรอกครับ เข้าไปในคุกเนี่ยเขาก็จะสามารถปรับตัวเข้ากับคนในคุกได้ง่าย เขาก็จะใช้เสน่ห์ประจำตัวใช้ความที่เขาสามารถที่จะ บงการคนต่างๆได้ เขาก็จะทำให้คนในคุกเนี่ยกลายเป็นเพื่อนเขานะครับ แล้วก็คุยกับคนในคุกเพื่อให้ได้สิ่งที่เขาต้องการ เช่นเขาอยากต้องการ ได้เครื่องอำนวยความสะดวกบางอย่างในคุก เขาก็อาจจะไปตีสนิทกับผู้คุมพูดยังไงก็ได้ให้เขาได้จนได้นะครับ แล้วก็คนในคุกเนี่ยบางทีก็อาจจะเห็นว่าเฮ้ยคนนี้พฤติกรรมดีนะ เออไม่ไม่น่ามีปัญหาอะไร แต่จริงๆเขาไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับ ไม่ได้เป็นแบบนั้น คือทำทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองได้ประโยชน์ โดยไม่ได้สนใจเลยว่าจะใช้อะไรนะครับ แล้วจะโกหกเนี่ยก็คือ ภาษาทางการแพทย์เราจะเรียกว่า pathological lie คือโกหกแบบจริงๆอ่ะโกหกเพื่อผลประโยชน์บางอย่างนะครับ โดยที่ ไม่ได้โกหกเพื่อผลประโยชน์ของผู้อื่นนะครับ ไม่ใช่บอกว่าเฮ้ยถ้าเราโกหกพ่อแม่เราที่เขาเป็นมะเร็งเพื่อไม่ให้เขารู้เขาจะได้ไม่เสียใจเขาจะได้มีกำลังใจสู้ต่อนะอะไรเงี้ยอันนั้นนะไม่ไม่ใช่นะครับ คนพวกนี้เขาโกหกเพื่อให้ได้ผลสิ่งที่เขาต้องการอะไรก็ได้นะครับ โดยเขาไม่สนใจเลยว่าคนอื่นจะเป็นยังไงนะครับ คนที่เป็น psychopath เนี่ยนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือเขาจะไม่สามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับใครได้เลยสักคนเดียว ไม่แม้แต่พ่อแม่ ไม่แม้แต่เพื่อนสนิท ไม่แม้แต่ใครก็ตามที่เข้ามาในชีวิตเขา แต่เขาจะรู้สึกเหมือนกับว่าคนคนนั้นเนี่ย คนคนนั้นที่เข้ามาเป็นเพื่อนกับเขาจะรู้สึกว่า เอ้ย คนนี้มันให้ความสำคัญกับเรานะ เราสนิทกับเขานะ เฮ้ย มันดี มันช่วยเรานะครับ แต่จริงๆไม่ คนพวกนี้เนี่ย ความสัมพันธ์จะเป็นเพียงแค่ผิวเผินเพื่อประโยชน์ส่วนตัวเองเท่านั้นเองนะครับ ตรงนี้จะน่ากลัวนะครับ หมายความว่าใครก็แล้วแต่ที่มายุ่งเกี่ยวกับเขานะ ไม่ว่าจะในแง่ไหนๆ เช่น อาจจะเป็นเพื่อนมาก่อนนะครับ เป็นทนายนะครับ หรือเป็นที่ปรึกษา เขาจะหาประโยชน์จากคนพวกนี้ ทำให้สงสารเขา ทำให้ต้องมาช่วยเขา หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่จริงๆเนี่ย ถ้าคุณหมดประโยชน์เนี่ย เขาจะตัดคุณได้ง่ายๆ หรือเขาอาจจะฆ่าคุณทิ้งได้ง่ายๆเลย โดยที่ไม่ได้รู้สึกผิดแต่อย่างใด ไม่รู้สึกสำนึกในบุญคุณแต่อย่างใดนะครับ นี่คือปัญหาของ psychopathe แล้วคนพวกนี้เนี่ย ไม่ได้ทำอะไรออกไปตามแรงกระตุ้นนะครับ เช่น ถ้าเมื่อกี้ผมบอกว่า sociopath เนี่ยครับ เขาก็จะมีความรุนแรงความก้าวร้าวนะครับ ใครที่มาหยามหน่อยอะวิ่งเข้าไปชก วิ่งเอาปืนไปยิงนะครับ หรือว่าขับรถไล่ชนไปเลยก็ได้นะ พวกนั้นคือ sociopath ก็คือพวกทำอะไรโดยที่ไม่ไม่มีความคิด แต่ psychopath เนี่ยตรงกันข้าม เขาอาจจะมีความรู้สึกอยากจะทำอย่างนั้น อยากจะฆ่า อยากจะอะไรที่ทำรุนแรง อยากจะไปทำอะไรแบบนั้น แต่เขารู้ว่าถ้าทำแบบนั้นเนี่ย โดนจับนะครับ หรืออาจจะโดนแก้แค้น เขาก็ต้องหาวิธีอะไรก็แล้วแต่ เช่น วางยาแบบนี้เป็นต้น หรือบางทีสร้างนกต่อให้อีกคนนึงไปทำแทนนะครับ ก็คือจะมีการวางแผนเพื่อให้ตัวเองรอดได้หลายๆอย่างนะครับ โดยที่คนมองเขาว่า เฮ้ย คนนี้ก็ดูเป็นคนดีนะ ไม่ แต่ข้างในเขาเป็นแบบหนึ่ง เขาเป็นคนละอย่างกันเลยนะครับ ฉะนั้นนี่คือความน่ากลัวของของพวก psychopathe อย่างหนึ่ง ซึ่งเขาจะไม่มีโอกาสที่จะรู้สึกผิดชอบชั่วดีอะไรแต่อย่างใดทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็ไม่สามารถที่จะสร้างความสัมพันธ์อะไรกับใครได้เลย ความสัมพันธ์ที่มีนะเป็นความสัมพันธ์จอมปลอมเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวเพียงเท่านั้นเองนะครับ แล้วนอกเหนือจากนี้มันมีอะไรอย่างอื่นอีกไหม มีครับ คนเหล่านี้เนี่ย คือนอกเหนือจากเขาไม่สามารถที่จะมีความสัมพันธ์อะไรที่ดีกับใครได้เลยนะครับ แล้วก็เขาจะรู้สึกตัวเองเนี่ยเป็นคนที่มีคุณค่าสูงมากนะครับ มีความมั่นใจในตัวเองสูงมากนะครับ จะรู้สึกว่าในความรู้สึกลึกๆของเขานะครับ ก็คือเขารู้สึกว่าตัวเองเป็นพระเจ้าอ่ะ ใหญ่ที่สุดในโลก ข้าเป็นเป็นคนที่ยิ่งใหญ่ที่สุด มีคนนับถือหน้าตาทุกอย่าง คือเขาจะมองว่าตัวเองเนี่ยเป็นเทพเจ้าขนาดนั้นเลยนะครับ คนอื่นจะต้องอยู่แทบเท้า แล้วก็จะต้องมาทำตามที่เขาต้องการนะครับ นี่คือปัญหาของคนเหล่านี้นะฮะ ทีนี้คนเหล่านี้เนี่ยนะครับ เรารู้แล้วว่าเขาเฮ้ยมันมีปัญหามากมายหลากหลายแหละ แล้วจริงๆเนี่ย ปัญหามันมีอีกอย่างหนึ่งก็คือการรับรู้อารมณ์ความรู้สึกของเขาเนี่ยมันแย่ไปนะครับมันแย่ไป ทำให้อารมณ์ความรู้สึกธรรมดาเนี่ยไม่สามารถกระตุ้น เขาได้ นี่จึงเป็นเหตุผลหนึ่งซึ่งเขาทำ อะไรที่มันไม่ดีเช่น ถ้าไปทำให้อีกคนหนึ่งอะร้องไห้เสียใจฟูมฟายเจ็บปวดนะครับมากๆที่มีความรู้สึกมากๆมันจะสามารถกระตุ้นความรู้สึกของเขาให้มันเท่ากับปกติได้นะครับ อ่า อันเนี้ย ในภาษาทางการแพทย์ซึ่งก็เป็น อันนึงซึ่งเราเจอในคนเหล่านี้ก็คือเราเรียกว่า autonomic under arousal นะครับ หรือเอ่อ autonomic นี่เป็นระบบประสาทอัตโนมัติของคนเหล่านี้นะครับ เขาจะไม่สามารถถูกกระตุ้นได้นะครับหรือ autonomic under stimulation นะครับหรือ hypo arousal hypo หรือคือแปลว่าน้อยนะครับ arousal ก็คือเป็นการกระตุ้นนะครับ หรือ stimulation ก็คือเป็นการกระตุ้นเหมือนกันนะครับหมายความว่าระบบประสาทอัตโนมัติของคนเหล่านี้ ตอนพื้นฐานนะ มันไม่ได้ถูกกระตุ้นได้ง่ายๆหมายความว่าอะไรเขาไปเจอว่าคนพวกนี้ หัวใจเต้นช้ากว่าคนปกติความรู้สึกเจ็บปวดมันก็จะน้อยกว่าคนปกติ นะครับ การไปกระตุ้นให้เขารู้สึกเจ็บปวดเท่ากับคนทั่วๆไป ให้หัวใจเขาเต้นมากกว่าคนทั่วไปให้เท่ากับคนทั่วไปอย่างน้อยๆเนี่ยจะต้องใช้แรงกระตุ้นที่มากกว่าปกติดังนั้น อันเนี้ยเป็นอันนึงซึ่ง นักจิตวิทยาเขาดูว่าเฮ้ยมันอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับการที่เขาต้องไปทำอะไรที่มันดูน่ากลัวตื่นเต้นนะครับมีความเสี่ยงสูงๆเพื่อที่เขาจะได้รู้สึกเหมือนกับคนทั่วไปนะครับอันเนี้ย อาจจะเป็นการผิดปกติทางสมองบางอย่างทางพัฒนาการในระบบประสาทบางอย่างนะครับซึ่งปัจจุบันเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมมันยังเกิดเช่นนั้นได้นะครับเรายังไม่ทราบเลยนะครับว่ามันเกิดแบบนั้นขึ้นได้ยังไงนะฮะ เล่ามาถึงตรงนี้เนี่ย ก็คงมีคนสงสัยว่า โอเคเรารู้ละ psychopath เนี่ยมันเป็นแบบจอมบงการแล้วมันก็ไม่รู้สึกผิดชอบชั่วดีมันไม่สามารถสร้างอะไรได้เลยนะครับถ้าพูดง่ายๆคือลักษณะของ psychopath เนี่ยถ้าใครอ่านการ์ตูนแฮร์รี่พอตเตอร์ ก็เหมือนไอตัววอลเดอมอร์ตเนี่ยแหละครับ เป็นยังไงเป็นอย่างนั้นเลยนะครับคือเป็นไงครับ ตอนสมัยที่เขาเรียนอ่ะเป็นทอมริดเดิลอย่างเงี้ยในช่วงนั้นนะคือเขา กระหาย ในความยิ่งใหญ่กระหายในความรู้เพราะเขารู้ว่าความรู้พวกนั้นจะเอามาทำอะไรได้บ้างนะครับเขาก็แสร้งเป็นนักเรียนดีเด่นทำตัวให้แบบดีหมดทุกอย่างคนพวกนี้น่ากลัวมากเพราะเขาจะทำแบบนั้นได้สุดท้ายโตมาเขาทำยังไง เขาก็มีคนมาพรรคพวกมามาหาเขาแต่เขาไม่สนใจเลยนะครับว่าใครจะไปเป็นพรรคพวกเขาเขาฆ่าทิ้งได้ง่ายๆเลย นะ ไม่ไม่สนใจเลยว่าจะทำดีไม่ดีเขาไม่สนนะครับเขาสนไว้แค่แค่ว่าทำประโยชน์ให้เขามากน้อยแค่ไหนเขาฆ่าคนได้โดยที่เขาไม่รู้สึกเสียใจอะไรแต่อย่างใดนะครับเขาไม่ได้รู้สึกผิดชอบชั่วดีเขาไม่มี การการที่สงสารหรืออะไรเห็นใจใครแต่อย่างใด และเขามองว่าตัวเองเนี่ยคือพระเจ้านะครับ คือตัวเองเนี่ยต้องอยู่สูงที่สุดนะครับ มีความยิ่งใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วต้องทำอะไรที่ตัวเองอยากทำเท่านั้นเองนะครับ นี่คือแบบเหมือนวอลเดอมอร์พูดง่ายคือ psychopath เนี่ยวอลเดอมอร์ชัดๆเลยนะฮะ อ่ะทีเนี้ยเออแล้วทำไมมันถึงเกิดขึ้น ภาวะนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร ต้องบอกง่ายๆ คือปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีคนทราบว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง แต่เขาเชื่อว่าเป็น มีสองอย่างร่วมกัน คืออย่างแรกกรรมพันธุ์บวกกับการเลี้ยงดูและสิ่งแวดล้อมนะครับ กรรมพันธุ์ในพวกนี้เนี่ยเขาเจอว่าคนที่เป็น psychopath เนี่ยนะครับ ในครอบครัวเนี่ยมักจะมีประวัติคล้ายๆกันอยู่นะครับ มักจะมีประวัติคล้ายๆกันอยู่เลยนะ นอกเหนือจากนี้บางคน ถูกเลี้ยงดูมา ในครอบครัวที่อาจจะมีปัญหาอยู่แล้วตั้งแต่แรกก็คือเลี้ยงไม่เป็นนะครับ ไม่สามารถกำหนดกรอบให้ลูกทำตามได้ เออ อันนี้ไม่ควรทำนะอันนี้เกินไปก็ไม่สามารถลงโทษได้ ไม่สามารถติดตามว่าเอ้ยวันนี้ลูกไปไหนได้ หรือว่าเขาจะไปใช้ยาเสพติด หรือจะไปติดเพื่อนจะไปอะไรที่ไหนนะครับ ไม่มีภาวะพวกนี้ไม่สามารถทำได้ มีความรุนแรงในครอบครัว มีอะไรพวกนี้นะครับ ก็เป็นสิ่งที่เราคิดว่าอาจจะทำให้เกิดแบบนี้ได้นะครับ แล้วในเด็กพวกในคนพวกนี้ที่เป็น psychopath เนี่ยอาจจะมีปัญหาตั้งแต่เด็กๆ คือในครอบครัวอาจจะมีปัญหาอะไรเยอะแยะตั้งแต่แรกนะครับ แล้วในชั้นเรียนก็อาจจะเป็นคนที่ ไม่เรียน ไม่เรียนบ้างแล้วเกเรนะครับ แกล้งเพื่อนอะไรทำลายข้าวของอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็อาจจะมีปัญหาอย่างอื่นที่ร่วมกับ โรคที่เขาเป็นอยู่ด้วยนะครับ ซึ่งบางคนเนี่ยจะเป็น psychopath ซึ่งแบบ ไม่สามารถเรียนได้นะครับ แต่อีกกลุ่มหนึ่งอ่ะจะน่ากลัวแล้วเป็น psychopath ซึ่งฉลาด นะครับ รู้ว่าเรียนพวกนี้เอาไปทำอะไรได้ เรียนแล้วเฮ้ย คะแนนไม่ดีใช่ไหม เรามีวิธีไปประจบประแจงอาจารย์นะครับ หรือบางคนเอาตัวไปแลกนะครับ เพื่อให้ได้คะแนนดี นะ เพื่อให้อาจารย์ทำที่ทำตามที่ตัวเองต้องการ แล้วถ้าอาจารย์ไม่ทำตามที่ตัวเองต้องการก็ไปแบล็กเมล์อาจารย์ได้ อย่างเงี้ยนะครับ คือพวกนี้จะเป็นจะเป็นทำนองนี้เลยนะฮะ ฉะนั้นพวกนี้จริงๆ ถ้าสังเกตนะต้องสังเกตตั้งแต่เด็กๆว่าพฤติกรรมของเขาเป็นยังไง ครอบครัวที่เขาเลี้ยงดูมาเนี่ยมันเป็นแบบไหนบ้างนะครับ แล้วก็ต้องเป็นเหมือนกับสังคมเราช่วยกันดูนะครับว่าเกิดพวกนี้ขึ้นมาได้ยังไงนะครับ แล้วก็คนไหนที่มีความผิดปกติไป อันนี้ก็จะต้องหาวิธีที่ในหมู่บ้านในสังคมเนี่ยจะต้องช่วยกันดูนะครับ ต้องบอกกล่าวให้อันนี้ไม่ปกติแล้วนะ จะต้องมีคนลงไปดูเลยว่าคนคนนี้เนี่ยมีวิธีในการเลี้ยงดูของครอบครัวเป็นอย่างไร และตัวเขามีปัญหาอะไรบ้างที่ต้องแก้ไข ต้องไปแก้ไขตรงนั้นตั้งแต่แรก ไม่ฉะนั้นก็จะโตมาแล้วก็มีโอกาสเกิดแบบนี้ขึ้นมาได้นะครับ แต่ก็ยังโชคดีว่า psychopath เนี่ยยังเจอไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ มีที่อเมริกาเนี่ยประเมินไว้ว่าเอ้ยมันอาจจะน้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับของประชากรทั้งหมด แต่เราลองดูสิครับ ประชากรทั้งหมดเนี่ยมันเยอะขนาดนี้ เป็นหลายล้านคนอ่ะ เฮ้ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็เยอะนะ ร้อยคนมีสักคนหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับ แล้วล้านคนนะ พันล้านคนมันมีสักกี่คนกันซ่อนอยู่นะครับ บางคนอาจจะคุมตัวเองไม่ได้ก่อให้เกิดปัญหานะครับ ทีนี้ แล้วเราทำไงกับ psychopathy เออคำถามนะครับ psychopath เนี่ย เป็นที่น่าเสียดายอย่างหนึ่งก็คือมันไม่มีทางหาย มันจะเป็นอย่างเงี้ยเป็นไปตลอดชีวิตเลยด้วย เป็นไปตลอดชีวิตเลยด้วยนะครับ ความรู้สึกผิดชอบชั่วดี ไม่มี นะครับ ไม่มีอยู่ในตัวความที่ต้องรับผิดชอบอะไรสักอย่างต่อการกระทำของตัวเองไม่มี เขาจะไม่เห็นใจใคร เขาจะใช้ทุกๆวิถีทางในการทำอะไรก็ได้ ให้ได้มาสิ่งสิ่งที่เขาต้องการ เขาจะโกหก เขาจะ อะไรก็ได้ทั้งหมด แล้วพวกนี้มันไม่หาย ถ้าถึงมือหมอเนี่ย หมอก็ทำอะไรได้บ้าง ทำอะไรไม่ได้ครับ ต้องบอกเลยนะ วิธีในการรักษาเนี่ยคือจะไม่สามารถรักษาไอ้ตัว psychopath ได้ แต่เขาจะไปมุ่งรักษาในสิ่งที่มันร่วมอยู่กับ psychopath เพราะ psychopath บางทีเขามีความผิดปกติทางจิตอย่างอื่น เช่น มีโรคซึมเศร้านะครับ มีติดยานะครับ มีปัญหาทางด้านของโรควิตกกังวลอะไรพวกนี้ก็คือต้องไปแก้ไขไอ้พวกนั้นน่ะนะครับ ด้วยยา ซะเป็นส่วนใหญ่ ทีนี้บางคนอาจจะเคยได้ยินคำว่า cognitive behavioral therapy หรือ ซี บี ที ซึ่งใช้กันเยอะในคนที่มีโรคซึมเศร้า หรือในคนที่มีความผิดปกติในทางด้านจิตใจต่างๆนะครับโรคความกลัวโรคแพนิค โรค วิตกกังวลอะไรพวกนี้นะครับ มันเป็นการที่พยายาม เปลี่ยนวิธีความคิด ของคนที่มีโรคประจำตัวเหล่านั้น ให้เอ้ย เรามองโลกในแบบนี้สิ อาจจะทำให้เราเข้าใจในสิ่งต่างๆดีขึ้น แล้วโลกเราก็อาจจะดีขึ้นได้นะ แต่กับ psychopath เนี่ยมักจะใช้ไม่ได้ผลนะ แล้วไม่เพียงแค่ใช้ไม่ได้ผล ถ้าเป็นคนที่ไม่มีประสบการณ์ในการ ตรวจคนไข้ psychopath หรือว่าทำงานกับคนไข้ psychopath นานๆเนี่ยนะครับ แล้วไปทำ cognitive behavioral therapy คนพวกเนี้ย ที่เป็นโรคจิต psychopath เนี่ยเขาจะเรียนรู้ วิธีในการบำบัดเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองครับ เขาจะเรียนรู้วิธีในการ เฮ้ย เออ ถ้าเราพูดแบบนี้นะ เราจะรู้สึกแบบนี้ คนที่ทำเอ่อที่ทำ psychotherapy ให้เรา หรือว่าทำ cognitive behavioral therapy ให้เราเนี่ยนะครับ อ๋อ เขาใช้วิธีแบบนี้ ต่อไปเราจะเอาวิธีนี้ไปใช้กับคนอื่น เพื่อผลประโยชน์ของเราเอง นั่นแหละครับปัญหาของ psychopath มันรักษาไม่หาย แล้วมันทำอะไรไม่ได้ด้วยนะครับ คนเหล่านี้ก็คือมีวิธีเดียวก็คือจะต้องไม่ให้อยู่ร่วมกับสังคมอ่ะ ถ้าถ้าสมมุติเป็นนะครับ แล้วก็เกิดการฆาตกรรมครั้งหนึ่ง จะไม่มีทางกลับตัวได้ครับ ไม่ว่าอะไรก็ตาม ไม่มีทางกลับตัวได้แน่ๆ เพราะฉะนั้นวิธีเดียวก็คือจะต้องการออกจากสังคมส่วนรวม การออกสังคมส่วนรวมหมายความว่า อันนี้คุณต้องไปดูตามข้อกฎหมายแล้วว่าคืออะไรนะครับ ประหารชีวิต จำคุกตลอดชีวิตหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ผมบอกให้เลยนะครับ การออกจากสังคมเนี่ยหมายความว่าต่อให้เขาอยู่ในคุกเนี่ยนะครับ เขาก็จะไปมีอิทธิพลต่อคนที่อยู่ในคุกทั้งหมด พัสดีนะครับ ผู้คุม นักโทษด้วยกัน ก็จะโดนเล่นหมดนะครับ ก็จะมองเพราะว่าเขาสามารถแสดงอะไรออกมาก็ได้นะครับ แสดงให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยฉันเป็นคนดีนะ เข้ามาในเนี้ยเฮ้ยเราจริงๆไม่ได้ทำผิดหรอกนะครับเฮ้ยตรงนั้นมันมีเหตุผลอะไรเขาก็จะหาเหตุผลให้ท่านแบบเป็นเพื่อนเขาไปจนได้ นะครับ เพื่อผลประโยชน์ของเขา ทั้งหมดเลย ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ คนที่แบบ บางทีเขาสามารถเปลี่ยนความคิดจากคนคนหนึ่งที่มองเขาในแง่ลบเนี่ยให้มองเขาในแง่บวกได้ทันที ถ้าท่านใกล้ชิดกับเขามากเพียงพอแล้วท่านจิตใจไม่เข้มแข็งพอ โดยเฉพาะคนที่แบบโดนปั่นหัวได้ง่าย คนที่แบบมีปมอยู่ในตัวเองเขาก็จะเอาปมของท่านมาเป็นเพื่อนของเขาอ่ะเฮ้ยไอคนที่มีปมใช่ไหมพ่อแม่เลี้ยงดูไม่ดีเราก็ เออพ่อแม่เราก็เลี้ยงดูมาไม่ดีเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็จะเข้าพวกเขาได้แล้วก็เฮ้ยเดี๋ยวเราช่วยนะเรามาร่วมกันไหมเราทำโน่นทำนี่ได้เผลอๆไปไปมาๆก็ ยิ่งมีปัญหาเพิ่มเข้าไปใหญ่นะครับงั้นอันนี้คือเรื่องของ psychopath นะครับหรือโรคจิตที่เราบอกกันนะครับคือ มันเป็นอะไรที่ สังคมอาจจะต้องช่วยกันดูแลนะครับไม่ได้ชี้ว่าคนโน้นผิดคนนี้ผิดนะครับ นะฮะบางคนมาบอกว่าเฮ้ยก็เนี่ยไซยาไนด์หมอผิดสิหมอวินิจฉัยไม่ได้อะตายทั้งทีโอ้โหตัว คล้ำตัวดำน้ำลายฟูมปากนี่ใครใครบ้างเห็นก็ต้องบอกว่าเอ้ยเนี่ยเป็นติดพิษซึ่งผิดนะครับผมเคยอธิบายไปแล้วนะครับในคลิปก่อนว่าทำไมหมอเขาจึงไม่คิดแบบนั้นแล้วมันวินิจฉัยยากนะครับเราไปโทษก็โทษไม่ได้นะฮะ เอาเหมือนเอาง่ายๆก็ได้สมมุติว่าคุณทำงานอะไรอยู่ก็ได้นะผมสมมุติเลยถ้างานของคุณเนี่ย มันมีอยู่สักร้อยอย่างที่ต้องทำนะครับและแต่ละร้อยอย่างเนี่ยมันไม่เหมือนกันคุณได้รับการเทรนการสอนงานทั้งร้อยอย่างเรียบร้อยละ แต่มันจะมีไองานอยู่อย่างหนึ่งอะที่คุณจะต้องทำให้เสร็จภายในสิบนาที แล้วต้องถูกต้องด้วยถ้าไม่ถูกคุณจะโดนไล่ออก นะครับ ในแต่ละวัน นึกอย่างนี้นะครับมันอาจจะเป็นงานหนึ่งในร้อยร้อยงานอะไรก็ได้เขาจะไม่บอกเราก่อนว่าวันนี้คุณจะได้งานอะไร เขาจะเอางานมาโยนตรงนี้ นะครับงานอื่นคุณทำยังไงก็ได้แต่ถ้ามันเป็นบังเอิญโชคร้ายมันเป็นไองานอันเนี้ยซึ่งคุณจะไม่มีทางรู้มาก่อนคุณต้องทำให้เสร็จในสิบนาที นะครับคุณได้รับการสอนมาหมดแล้ว ผมเชื่อเลยว่าครับว่า ร้อยทั้งร้อยอ่ะ ถ้าคุณไม่ได้เก่งจริงไม่ได้เอะใจจริงๆแล้วบังเอิญวันนั้นคุณโชคร้ายได้งานชิ้นนั้นมาพอดีเนี่ยที่ต้องทำให้เสร็จภายในสิบนาทีแล้วต้องทำให้ถูกต้องด้วย มันมีคนโดนไล่ออกกันเยอะแยะไปหมดแล้วครับนะ ไซยาไนด์ก็เหมือนกันคือ หมอหลายคนเนี่ย ได้รับการเรียนการสอนเรื่องไซยาไนด์มาแต่จะมีสักกี่คนที่จำได้ทุกอย่าง นะครับจำได้แล้วจะมีสักกี่คนที่สงสัย นะครับ สงสัยแล้วต้องทำยังไงโอ้มันหลายทอดมากแล้วมันไม่ได้เคสที่เจอกันบ่อยขนาดนั้นนะครับ เนี่ยก็ตั้งแต่โควิดระบาดมาคุณเจอไซยาไนด์กี่เคส นะครับ ก็น้อยมากนะครับ เนี่ยมันมันถึงยากขนาดนี้นะครับ ดังนั้นผมจะไม่ได้โทษเลยนะครับว่าเฮ้ยหมออะไรที่วินิจฉัยพวกนี้ไม่ได้ เพราะว่าบางคนเห็นบอกว่าเฮ้ยผมออกมาพูดก็ปกป้องพวกเดียวกันเองนะครับ มันมันไม่ใช่นะครับ มันวินิจฉัยยากขนาดนั้นนะครับ ถ้าคุณลองมาเจอของที่ยากๆแบบนี้รับรองว่า <laughs> มีไม่กี่คนหรอกครับที่คิดเรื่องพวกนี้ออกนะครับ ก็ต้องไปดูกันเรื่องพวกนี้ เวลาที่เรามีเรื่องอะไรสักอย่างขึ้นมาในสังคมหรือในที่ทำงานของเราเนี่ย ประเด็นแรกไม่ใช่ว่าการหาว่าใครผิดนะครับ ไม่ใช่ว่าเอ้ยคนนั้นไงคนนี้คนนั้นอย่างเงี้ย ไม่งั้นคุณก็อาจจะเป็น psychopath คนหนึ่งก็ได้ เพราะ psychopath เนี่ย หรือคนโรคจิตพวกนี้นะครับ เขาจะไม่คิดว่าตัวเองผิด เขาจะโทษคนนั้นน่ะ โทษคนนั้นคนนี้ใส่ร้ายป้ายสี เพื่อให้เขาได้มาในความสบายใจความพอใจของเขาอะว่าเฮ้ย ยังไงก็ได้ที่เราไม่ผิดนะ psychopath ก็จะทำแบบนั้นเหมือนกันนะครับเขาจะพยายามว่าคนโน้นคนนี้นะครับ ให้ให้คนอื่นผิดให้ได้โดยตัวเขาเนี่ยใสสะอาดไม่เป็นอะไรนะครับ นั้นเวลาที่เกิดปัญหาขึ้นมาพวกนี้แทนที่เราจะไปชี้ว่าคนนั้นผิดคนนี้ผิดคนนี้ฆ่าคนตายคนคนนี้ต้องมีปัญหาถ้าเราเอากำจัดเข้าไปจากสังคมสังคมเราจะดีขึ้นไม่ใช่หรอกครับ psychopath ไม่ได้มีคนเดียวครับ คนนี้หายไปก็มี psychopath ซ่อนอยู่ในสังคมเราอีกนั่นแหละ นะ เราต้องมาว่ากันที่ระบบ นะครับ ระบบจะทำยังไงกับการที่เฮ้ยถ้าเราเจอคนที่สงสัยว่าเป็น psychopath เราจะรายงานใคร เราจะมีหน่วยงานอะไรลงมาช่วยเหลือนะครับ ต้องมีแบบนี้ครับ และหน่วยงานทางรัฐบาลทางด้านจิตเวชทางอะไรพวกนี้เราจะรับมือกับเคสเหล่านี้ได้ยังไงนะ ลงมาดูแล้วก็มาดูมาดูว่า เออ ทำยังไงหมอถึงจะสงสัยเรื่องของไซยาไนด์ได้ นะครับ ถ้าสงสัยแล้วทำยังไงต่อ มียาไหมนะครับ ถ้าสมมติตายไปแล้ว มีนิติเวชพอไหม นะครับทำไม บางคนบอกว่า เอ้ย หมอนิติเวชต้องพิสูจน์ทุกเคส ถ้าพิสูจน์ทุกเคสก็ตายพอดีอะครับ เคสมันเยอะมากที่เสียชีวิตถูกไหมครับ ดังนั้นเราก็ต้องมีเกณฑ์ มีมีวิธี มีอะไรพวกนี้ซึ่งต้องไปว่ากันในเชิงของระบบว่าจะทำยังไงดี หมอนิติเวชจบมาก็มีไม่กี่คนที่จบนิติเวชในแต่ละปีถูกไหมครับ แล้วส่วนมากเขาก็กระจุกในโรงพยาบาลใหญ่ๆ ที่เขาอยากจะทำงาน เขาไม่สามารถที่ก็เหมือนทุกๆคนแหละครับ เราไม่อยากทำงานลำบาก ไม่อยากอยู่ในพื้นที่ทุรกันดารที่มันห่างไกลความเจริญ หมอนิติเวชก็เหมือนกันแหละครับนะ ก็ไม่ได้อยากไปอยู่ในที่ที่มันทุรกันดารไกลบ้านทำงานลำบาก เงินเดือนน้อยไม่ได้หรอกครับ เราก็ต้องมีวิธีบอกว่าโอเค หาสวัสดิการหาทุกๆอย่างให้เขาแล้วก็ถ้าเขาต้องไปทำงานไกลบ้านก็ต้องมีค่าตอบแทนมีผลตอบแทนอะไรที่โอเคเหมือนกันนะครับ ไม่งั้นใครเขาจะอยากไปอ่ะเป็นไปไม่ได้ ตัวท่านเองท่านยังไม่อยากไปนะครับ หรือผมบอกให้ท่านบอกว่า เออเนี่ย ไปเป็นทหารที่ชายแดนสิ ท่านอยากไปไหมครับ ก็ไม่มีนะครับ ดังนั้นเราก็ต้องเราก็ต้องมาดูในแง่ของระบบเราจะไม่ไปชี้นิ้วว่าคนโน้นผิดคนนี้ผิดนะไม่ได้ไม่ได้นะครับ เราต้องถือโอกาสว่าเฮ้ยมันมีวิกฤตอย่างเงี้ยมันเป็นการเตือนว่าเราจะต้องทำอะไรในแง่ของระบบที่ทำให้มันดีขึ้น เรามาช่วยกันคิดครับ เราไม่ได้ต้องโทษใครนะครับ จริงๆทุกคนมีส่วนร่วมรับผิดชอบในเรื่องของพวกนี้ทั้งสังคมนะครับ เราอยู่ในสังคมไหนเราก็จะต้องมาถามว่าเราทำอะไรให้สังคมหรือยังเราทำยังไงให้สังคมมันดีขึ้นไม่ใช่ว่าเราไปโทษคนโน้นคนนี้นะครับเพราะยังทำแบบนั้นเนี่ยสังคมมันไม่มีทางดีขึ้นแล้วมันในเมื่อมันไม่ดีขึ้นใครอยู่ในสังคมครับ ก็ท่านเองนั่นแหละครับนะฮะท่านอยู่ในสังคมซึ่งมันไม่ดีเราก็ไม่คิดจะทำให้มันดีขึ้นเพราะว่าคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันคงมันไม่ไม่มาเจอตัวเองหรอกนะครับ ก็นั่นแหละครับที่เกิดปัญหานะ โอเควันนี้ผมก็เล่ามาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับแล้วถ้าเกิดว่ามีความรู้อะไรเพิ่มเติมผมแนะนำว่าลองถามทางด้านจิตแพทย์จะดีกว่านะครับน่าจะให้ความรู้ได้มากกว่าที่ผมให้ในวันนี้เรื่องเกี่ยวข้องกับ psychopathe นะครับแต่ว่าผมก็รู้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับใครมีอะไรสงสัยเพิ่มเติมก็สอบถามมาได้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ